ตอนนี้เราข้ามไปกันนะคะ ไปดูคุณคนนี้กัน คุณฟ่านเฉินเฉินเขาออกมาโต้ข่าว เพราะว่ามีข่าวเมาส์มอยออกมา ว่าเขาเนี่ยนะมีการไปเดทกับเน็ตไอดอลแต่วิธีการนี่เก๋มาก เขาเมาส์กันว่าไปเดทกันเนี่ยรู้จักกันผ่านทาง account ของน้องหมาค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ที่เหล่าคนดังเนี่ยจะต้องคอยออกมาชี้แจงหรือว่าโต้ข่าวเรื่องออกเดทของตัวเอง แต่ว่ากับกรณีการโต้ข่าวเดทสาวคนดังค่ะของฟั่งเฉินเฉิน ดาราศิลปินหนุ่มจีนวัย ยี่สิบ ปี ผู้เป็นน้องชายของนางเอกชื่อดังอย่างฟ่านปิงปิงนั้น ล่าสุดสร้างเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยฟ่านเฉินเฉินนะคะ เลือกจะตอบโต้ข่าวลือเรื่องที่เขาซุ่มคบหาสาวคนดังบนโลกโซเชียล ถึงขั้นพากันเข้าโรงแรมยามค่ำคืน ผ่านช่องทางโซเชียลของเจ้าฟ่านชงชง ซึ่งเป็นน้องฮงแสนรักของเขาอะนะคะ บนบล็อกอวยป๋อ โดยในโพสต์นี้ดารานักร้องหนุ่มคนดังโพสต์คลิปเจ้าฟ่านชงชงค่ะกำลังเคี้ยวกระดูก พร้อมกับข้อความประกอบโพสต์นะคะว่า กินกระดูกเข้าไป อย่าไปกินเมลอนที่เต็มไปด้วยสารพิษ เพราะว่าถูกพ่นยา ทนายเขาก็คันไม้คันมือ standby รอทำงานกันเต็มที่ละ
ซึ่งอย่างที่แจ้งกันไปนะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับกับการฟ้องร้องเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดของทั้งฟ่านเฉิงเฉิงและก็ฟ่านปิงปิงนะครับซึ่งเป็นพี่น้องที่วัยห่างกันเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่เคยชนะคดีครับชาวเน็ตที่ปล่อยข่าวลือกล่าวหาว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นแม่ลูกกันมาหลายครั้งแล้วก็ได้เงินชดเชยค่าเสียหายฐานถูกหมิ่นประมาทมาเพียบเลยทีเดียวครับ
เป็นแม่ลูกกันเลยทีเดียว ก็เกินไปชาวเน็ต
เออ นี่เขายังดูสวยแล้วดูแบบเออดูวัยใกล้เคียงอยู่เลยนะคือฝั่งผู้หญิงเขาก็สวยมากๆไงแล้วดูเด็กมาก
ใช่ไหมพี่น้องพี่น้อง ใช่ ก็เคลียร์กันไปนะคะ ไม่มีการเดทกันกับเน็ตไอดอลใดๆทั้งสิ้น
เออ ใช่แล้วนะฮะถ้าเกิดมีอีกเดี๋ยวฟ้องนะ
<laughs> ทนายคันไม้คันมือมาก
<laughs> ทำไมขั้นมือนะนะครับผม